ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สอง
ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับขอต้อนรับคุณสันติพิเชษชัยกุล
พิเชษชัยกุล
ชัยกุลนะฮะนักปั้นตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกซะแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องราวของการปั้นดินเหนียวในแขนงการปั้นดินเหนียวนะคะพี่เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
กับ ในการปั้นหุ่นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมเหมือน
หมายถึงใน
ค่ะ
จริง
การปั้นหุ่นทั้งหมดรวมไปถึงบอนซ์
ครับผม
เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ครับที่
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติ
ที่มีการประกวดกันไปที่มิชิแกน
ตอนนี้คือต้องเรียกได้ว่าเขาคุณเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
อันดับถ้าสมมติจะนับถึงศิลปะทุกแขนงคุณเป็นอันดับ
เป็นอันดับที่สี่
เป็นอันดับที่สี่ของ
ค่ะ
ครับผมจากการโหวตให้คะแนนของประชาชน
โลก
อ๋อค่ะ
ที่ที่อเมริกาตอนนั้นที่ไปแข่งที่มิชิแกนชื่องาน
ค่ะ
Art Prize
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะแล้ว
คุณรู้ไหมฮะว่าเวลาเขาไปเมืองนอกทีเนี่ยมีคนรอไปเจอเขาเนี่ยเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ
เห็นอันนี้เพิ่งกลับมาด้วย
เพิ่งมาสดๆเลยครับ
สดๆร้อนๆเลยล่ะคะ
รายการแรก
อ๋อรายการแรก
โอ้โห
วันแรก
ได้อันดับหนึ่งของโลกมาเหมือนกัน
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะอัน
ได้ได้ที่หนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือครับ
อเมริกาเหนือ
โอ้โห
อันนี้เขามีหลักการในการที่จะเออตัดสินยังไงคะว่าได้ที่หนึ่งยังไงคะ
คือเป็นอย่างนี้ฮะเขาจะคัดเลือกศิลปินของทวีปอเมริกาเหนือจะเป็นอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโก
ค่ะ ค่ะ
ผมถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสี่สิบก่อน
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศผลชื่องาน
ค่ะ
Calgary Stampede
ค่ะ
ที่รัฐอัลเบอร์ตาที่แคนาดา
อันนี้คือประกวดแบบว่าปั้นเร็วปั้นเหมือนปั้นอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ปั้นเร็วปั้นเร็วนี่เป็นประสบการณ์ที่ว่าผมได้จากการปั้นเหมือนจริงมาก่อน
ค่ะ
อืม
แต่ที่รางวัลที่ได้เนี่ยมาจากผลงาน
ค่ะ
เอาเอาเรื่องฝีมือวัดกันครับ
อ๋อ
เอาเรื่องฝีมือ
อ่า
เขาบอกว่าหลวงปู่เลื่อนองค์นี้เปลี่ยนชีวิตคุณเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมประมาณ
เอาแบบ
ยังไงคะ
นั้น
สั้นๆหน่อยว่าเปลี่ยนชีวิตคุณยังไง
ก็คือเป็นอย่างนี้เราเราเองเนี่ยไปไปประเทศอเมริกาเมื่อสี่ปีกว่าละ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้ว เราไปคือเรายังไม่มีผลงานในเรื่องงานปั้นอะไรที่นั่นไม่สามารถทำได้เราก็วาดรูปไปเพื่อโชว์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วเราได้นำหลวงปู่เลื่อนเนี่ยจากประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่อเมริกาไปโชว์กับเราเราก็ตัดสินใจ
ค่ะ
นำท่านไปโชว์ครั้งแรกไม่มีใครสนใจก็คือ เขาคิดว่าพาพระมานั่งสมาธิอาจจะขอทำบุญเก็บตังค์อะไรเงี้ย
อืมเขาคิดว่าเป็นพระจริงๆ
คือนึกว่าพระจริงๆ
ครับผม
เพราะว่าฝรั่งเห็นว่าหายใจได้เห็นว่าหุ่นเนี้ยขอโทษนะฮะรูปปั้นเนี่ยหายใจอยู่
คือคือนุ้ยก็จะบอกนะคะว่าตอนแรกเนี่ยนุ้ยก็นั่งหันหลังนะคะเห็นห่างหางตานะคะนุ้ยก็ยกมือไหว้นะคะหนูนึกว่าเอ๊ะวันนี้เรามีเอ่อได้นิมนต์พระท่านมาคุยเรื่องพระพุทธศาสนาอะไร
ฝรั่งเขาเห็นเขาเห็นอะไรบ้างฮะ
เขาบอกว่ากระพริบตาได้เหรอคะ
ครับครั้งครั้งแรกเขาเขาบอกว่าเห็นกระพริบตาไม่รู้เห็นเนี่ยอาจจะเป็น reflection หรืออะไรแต่ว่าเสร็จแล้วก็ยังมีคนบอกว่าเอ๊ะเห็นเมื่อกี้กระดิกนิ้ว
ค่ะ
กระดิกนิ้ว
แล้วก็ แล้วก็มีการหายใจด้วย
คือฝรั่งไม่มีใครมาสนใจเลย
อ่า
ใช่ใช่
จนในที่สุด
ก็เลยเอาป้ายไปเขียน
ว่า
ว่าเนี่ยรูปปั้น
ค่ะ
Don't touch
ฮะ
ค่ะ
ครับผมเป็นนักปั้นนะนี่รูปปั้นของผม
อ๋อเขาก็เลยอึ้ง
ฮะเขาคิดว่าผมเป็นนักวาดรูปเพราะว่าผมมีงานวาดรูปอยู่ข้างหลังเต็ม
นึก นึกว่านิมนต์ท่านมานั่งสมาธิแล้วเราวาดรูปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เหมือนมากขนาดเล็บยังดูสิฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอันนี้ใช้เวลาปั้นนานไหมคะ
อันนี้หกเดือนนะครับเนี่ยแต่ว่าผมเรียนมาก็ทั้งชีวิตนะนะ
ทั้งชีวิต
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณทุกวันนี้สถิติในการปั้นปั้นรูปเหมือนเนี่ยคุณปั้นเร็วสุดนานแค่ไหน
ก็
ค่ะ
เป็นดินเหรอถ้าเป็นดินเพิ่งโชว์ทำสถิติใหม่ที่แคนาดาที่ผ่านมานี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาที
ฮะ
ครับ
พี่คะหนูเรียน <laughs> สคัลเจอร์
สิบห้านาที
ใช้เวลาตั้งหลายวันยังปั้นไม่ได้สวยเลย
ไม่ไม่ไม่ผมผมเรียนนานแล้วไงผมฝึกฝนนานแล้วอ่ามัน
อ๋อ ด้วยความที่ชอบแล้วอันนี้คือก็เลยจากชื่อเสียงที่โด่งดังก็เลยทำให้ได้ไปที่อเมริกา
ใช่
อืม
ครับก็คือผมก็ตัดสินใจเดินทางไปอเมริกากับภรรยากับครอบครัวแล้วก็เปลี่ยนชีวิตก็ได้ทำงานศิลปะทำให้
ค่ะ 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 ค่ะ
โลกเห็นทำให้คน หลายประเทศยอมรับ
ค่ะ
ครับ
ในในฝีมือความพยายามของคนไทย
ค่ะ ที่เขาให้เราปั้นนี่ปั้นในลักษณะไหนคะ
คือหลังจากที่คนเห็นปั้นหลวงปู่เลื่อนเป็นเรซินไฟเบอร์กลาสอย่างนี้เขาก็เลย
ค่ะ
จ้างให้ปั้น โลหะเป็นเป็นงานเกี่ยวกับอินเดียนแดง
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอให้ทำเขาบอกว่าคุณทำ detail ให้ละเอียดเหมือนในบรอนซ์โลหะนั้นได้หรือไม่เพราะว่าในโลกยังไม่มี
อืม อืม
ค่ะ
ผมตัดสินใจตอบไปว่าได้
หืม
ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วยังไม่เคยทำแล้วไม่เคยเห็นด้วย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
นุ้ยอยากจะให้ปอนเก็บสะสมผลงานของพี่เขาสักชิ้นไหม
ค่ะ
ตอนนี้ผลงานของพี่ชิ้นหนึ่งตกเท่าไหร่ฮะถ้าเป็น masterpiece อ่ะอันนี้ขอถามแบบตรงไปตรงมา
<laughs> จริงๆ
คืออันเนี้ยพี่คะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มาบอกว่าจะให้พี่อวดตัวนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมการที่เรามีเอ่อมองถึงราคา
เป็น
อืม
เนี่ยให้เห็นถึงการให้เกียรติเหมือนกันนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ว่าผลงานชิ้นนี้มีคุณค่าขนาดไหนนะคะ
ครับ
masterpiece เท่าไหร่
ครับผมคือจริงๆทางต่างชาติฝรั่งนะฮะเขาเขาเห็นคุณค่าทางฝีมือความสามารถเขาก็ให้ราคาไปเป็นสิบล้านหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้อง
หลายล้านแต่ว่าสำหรับคนไทยผมผมไม่ได้คิดว่าจะผมจะอย่างนั้นผมเป็นคนไทยยังไงคนไทยก็คุยกันได้ครับ
ค่ะ ราคาราคาคนไทย
ราคา ราคาคนไทยคุยกันได้ครับ
อืม
ค่าตัวของคุณเนี่ยนาทีหนึ่งอ่ะ เป็นแสนบาทจริงป่ะฮะ
บางชิ้นงานก็เป็นครับเช่นผมทำได้เร็วมากก็
ค่ะ ค่ะ
ก็มันอยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่ายทั้ง
ค่ะ
ผู้ให้ทำกับกับตัวเราบางทีเขาชื่นชมบางทีให้มากกว่าที่เราอยากได้ด้วย
ค่ะ
ราคาค่าปั้นสูงสุดของคุณตอนนี้กี่บาท
ไม่เท่าไหร่หรอกครับคุณมด
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่เอาเอาเอาละเอาอย่าอย่าอย่า
เอาเอาเป็นแค่กี่หลักก็พอแล้วค่ะ
อ่ะ กี่หลัก
ก็แค่หลักเจ็ดนี่แหละฮะ
เจ็ดหลัก
อ่
อืมเจ็ดห
น้องถูก
า
ลักค่ะ
ถูก
ครับ
คุณรู้ไหมเมื่อก่อนเขาทำอะไรมาก่อน
ทำอะไรคะ
เป็นเด็ก prop อยู่กองหนัง
ฮ่า
เคยทำฝ่ายศิลป์เคยทำเกี่ยวกับละครภาพยนตร์อะไรเคยครับ
เป็น prop อยู่กองหนัง
ค่ะ
เคยแต่นั่นมันเป็นประสบการณ์ไงมันเป็นศิลปะทั้งหมดแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ก็เหมือนกับการสั่งสมประสบการณ์การเรียนรู้
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
มา
คุณรู้ไหมฮะว่าที่จริงถ้าสมมติรายการเรามีเวลาคุณจะได้เห็นยาวๆว่าเขาสามารถจับหน้าสุจิราปุ๊บเนี่ย
นะคะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าคุณเนี่ยเขาจับจับจับเขาสามารถปั้นเป็นสุนุ้ยสุจิราได้เลย
ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นนะภาพ วี ทีอาร์
ฮะ
นะคะที่เหมือนเป็นการปั้นเร็วเนาะ
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถจับแบบนี้รู้เลยอย่างนี้เหรอคะ
คือสมัยที่เรียนเพาะช่างเมื่อสักปีสามห้าสามหกนี่ผมตามันหลอกตัวเองแล้วเวลามองด้วยสายตาบางทีมันไม่เห็นแต่ผมก็ใช้มือจับแล้วจะสัมผัสได้ถึงปริมาตรน้ำหนักของหน้าตาของบุคลิกของกล้ามเนื้อของกะโหลกของคน
ค่ะ ค่ะ อืม ฮะ
แล้วจากนั้นก็เลยเริ่มฝึกในการคำหน้าคนแล้วก็วาดโดยไม่ต้องดูอย่าง
ค่ะ
นั่นไง
ค่ะ
เงี้ยครับแล้วก็มาปั้นด้วย
ค่ะแต่แน่นอนความละเอียดนะพี่มด
ครับ
ถูก
อยากให้เห็นนะคะเส้นเลือดนะคะอยากให้ทุกท่านเห็นนะคะ
ดูสิ เล็บขบยังมีเลยน้องนี่
อ๋อใช่ค่ะ
เล็บขบก็ยังทำเป็นเล็บขบมา
พี่ พี่รู้ได้ยังไงคะว่าท่าน
เพราะเพราะว่าท่านมีองค์จริงครับท่านหลวงปู่เลื่อนนี้อยู่ที่พัทลุงครับผม
ท่าน ท่านเล็บอย่างนี้
ท่านสิ้นหรือยังฮะยังฮะอ๋อยัง
ยังครับอายุเก้าสิบสองแล้วครับ
อ๋ออายุเก้าสิบส้องแล้ว
โอ
ยังอยู่ครับ
อ๋อยังมี
ค่ะ
ผม
แล้วหลวงปู่เลื่อนเห็นจริงๆแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ท่านท่านว่าไงคะ
ท่านเห็นตอนที่ยังปั้นเป็นดินอยู่
ค่ะ
อ๋อยังไม่เห็นเป็นตอนเป็นไฟเบอร์กลาส
ใช่ท่านท่านก็บอกว่าอืมท่านก็ยิ้มภูมิใจก็เหมือนว่าเออเป็นไปได้ไงเหมือนมีใครอีกคนหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
เหมือนเราอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าคุณปั้นทุกคนได้หมดคุณปั้นมดดำก็ได้คุณปั้นนุ้ยก็ได้คุณปั้นทุกคนในโลกนี้ได้หมด
ยิ่งกว่าโคลนนิ่งอีกเนาะ ค่ะ
ครับ
แต่ คุณปั้นภรรยาคุณเองไม่ได้
อ้าวยังไงคะ
<laughs> ก็เขาหน้าตามหัศจรรย์มากนะเขาสาสาสามารถเปลี่ยนได้อยู่ตามอารมณ์ของเขายาก
เอามหัศจรรย์ยังไงฮะ
ค่ะ
มากๆแล้วโดยเฉพาะที่เวลาผมปั้นตัวจริงเนี่ย
ค่ะ
ผม ผมพยายามถึงที่สุดแต่ในในสุดท้ายผมก็ตอบเลยว่าเขาคือ หน้าปราบเซียน
อื
โอเค ท่านผู้ชมฮะ
ม
<laughs> ยากมาก
นี่เรากำลังสัมภาษณ์มีโอกาสสัมภาษณ์แชมป์ในการปั้น
ใช่
อันดับหนึ่งของโลก
ของโลกค่ะ
ถ้าสมมติจะเทียบของศิลปะเนี่ยเป็นอันดับสี่ของศิลปะเพิ่งกลับมาจากอเมริกาสดๆร้อนๆ
ทุกแขนง ใช่
ครับ
เราถึงต้องเชิญมาเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับว่าเขากลับมาเมืองไทยนานๆทีกลับมาสักครั้งเนี่ยเขากลับมาทำอะไรที่เมืองไทยกันบ้างเ
แล้ว ค่ะ
ค
อ่ะ
ดี๋ยวเรากลับมากันฮะ
รับผม ขอบคุณครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุน
กลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องแน่นอนนะคะ เบรกนี้ขอย้ำนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเอ่อเรียกได้ว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ให้เกียรติกับรายการของเรามากๆเลยนะคะ
ที่จริงนะได้ข่าวว่ามี
เป็นเกียรติของผมด้วยครับ
ได้ข่าวว่าไม่เคยเอาหลวงปู่เนี่ยออกจากบ้านเลย
ค่ะ
ก็ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยท่านก็อยู่ที่บ้าน
ทำไมอะคะพี่สันติทำไมถึงไม่ไม่นิมนต์ท่านออกมาเลยคะ
ก็กะว่าจะ เก็บไว้กับกับกับบ้านกับตัวเป็นมงคลชีวิตด้วยแล้วก็ถ้าเกิดจะนำไป
ค่ะ
แสดงหรือให้ประชาชนชื่นชมจริงๆแล้วอยากจัดเป็น
ค่ะ ค่ะ
exhibition ใหญ่เลยเป็นนิทรรศการ
เป็นนิทรรศการดีกว่า
แต่อย่างแรกตอนแรกไปนัดกับเพื่อนมาดำไว้วูดดี้ไปนัดกับอาต่อยไว้
ครับ
แต่ก็หนีมารายการนี้ก่อน
ไม่ รายการเราเอารถตู้ไปรับถึงบ้าน <laughs> พี่เขาก็เกรงใจไม่
ครับ
คือยังไงฮะ
มาไม่ได้
ก็คือ
ตั้งแต่กลับได้รับรางวัลจากแคนาดามา
ใช่ครับคนก็รู้กันครับแล้วก็
ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วย
ใช่ครับใช่แล้วก็มีนัดครับมีนัดกับคุณไตรภพไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้ครับ
อืม
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
ครับนัด
อาต่อยให้หลานก่อน
ครับ
นะ
แล้วนัดกับคุณวูดดี้ไว้อีก
ใช่ครับก็เดือนหน้าครับ
ค่ะ
โอเคคงจะมีโปรเจกต์อะไรคุณวูดดี้
ครับครับ
ค่ะอ่ะแต่
ก็คุณต้องติดตาม
ผม
แน่นอน
กัน
หลายๆท่านบอกว่าอาจจะไม่ทราบนะคะว่า เราเนี่ยกราบไหว้บูชาผลงานของพี่สันติมาแล้วด้วยอ่า
ครับ
ที่ไหนฮะ
ก็มีเยอะนะในประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานจริงๆผมเหนือใต้ออกตกนี่ทำมาหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เสร็จแล้ว
ที่ไหนบ้างคะ
ที่ ที่ที่ในกรุงเทพก็ยังมีอย่างอย่างอย่างการสื่อสารแห่งประเทศไทยนี่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ตรงไหนคะ
อ๋อ
ก็ทำก่อนไปอเมริกา
ค่ะ อ๋อ
ครับผมอย่างอย่างหลวงปู่เลื่อนนี้อย่างหลวงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหรือ
ค่ะ
หลวงพ่อเทียมวัดลาดหลุมแก้วฮะหรือจะเป็นหลวงปู่สมภารหรือว่าหลวงปู่ลีหลวงปู่ปลื้มคือพูดไม่หมดครับ
ค่ะ
โอเค
เพราะเยอะครับ
คุณคุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ผลงานของคุณเนี่ยเตะตาชาวโลก
เขาเห็นถึงชีวิตของรูปปั้นเขาบอกว่ามันมากกว่ารูปปั้น
อืม
พี่มีเทคนิคอะไรเหรอคะ
เทคนิคก็มีครับเกี่ยวกับ เราเก็บทุกรายละเอียดแล้วเราก็นับถือเคารพในทุกท่านที่เราปั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะ บอกกับท่านทุกท่านว่า
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจที่ เป็น โมเดลดีๆให้อ่ะผมได้เรียนรู้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ได้ฝึกฝนแล้วก็ทำเป็น
อัน ครับอนาคตอยากจะปั้นทำอะไรอีกฮะ
นอกจากปั้นแล้วก็ยังยังยังมีคนถามนะเกี่ยวกับมีใครจะจะเรียนนี่จะรับสอนไหมยังไงแต่ว่าตอนนี้ผม
ฮ่าเหรอคะ
ก็คือยากนิดหนึ่งบินไปบินมาลำบากแต่ว่าผมก็คิดว่าอาจจะต้องทำหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็
อืมถ่ายทอดวิชานี้
โอเค
ถ้าชายทอดวิชาเรื่องการปั้นแล้วก็เกี่ยวกับศิลปะจริงๆแล้วคืออะไร
ด้วย ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้คือจริงๆพี่สันติไม่ได้ไม่ได้ปั้นเฉพาะพระพุทธรูปหรือว่าพระ
ครับผม ใช่ครับใช่ประชาชนทั่วไปนี่ก็ปั้นครับผม
เกจิอาจารย์ต่างๆใช่ไหมคะ ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของพี่พี่วางไว้ว่ายังไง
ฮะ ก็วางไว้จริงๆเป็นความลับแล้วอยากบอกแค่เป็นประมาณว่า อยากทำสิ่งที่เพื่อชาติ
อืม
ศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
ค่ะ
อยากจะทำสิ่งนี้
อืม
ซึ่งก็ก็ติดตามแล้วนะครับว่าจะเป็นอะไรทำอะไร
อืม
นี่ก็คือ
อยากจะท
สิ่งที่ที่เพื่อสิ่งเหล่านี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนก็คือผมเกิดแผ่นดินนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมมีฝีมือผมเป็นทุกวันนี้ก็เพราะประเทศนี้
ค่ะ อืม
อ่าก็
นะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจ
ครับ
ำครับ
ให้
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่อุตส่าห์กลับจากเมืองนอกปุ๊บแวะมารายการเราเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
คงไปดูสัมภาษณ์พี่สันติยาวๆที่รายการอื่นเถอะเพราะรายการมันทำเวลาน้อยเหลือเกิน
ขอบคุณขอบคุณ
ที่จริงคุยกับเขาที่ต้องคุยยาวๆ
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่เรามีเวลาแค่นี้จริงๆ
ขอบคุณครับ
จริงค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่สันติที่แวะเวียนมาในบอกเก้า
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ
สิบครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับฝนตกนะครับจนไปถึงพรุ่งนี้น่าจะตกหนักๆอีกสักวันหนึ่งดูแลรักษาสุขภาพครับท่านผู้ชมฮะเราเป็นห่วงชาวกรุงเทพมหานครครับรถติดมากฮะทำใจเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็นะ
ค่ะ นะคะ นะ อ่ะเผื่อเวลานิดนึงนะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ